สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้ผมมีเรื่องจากประสบการณ์ตรงของนักพนันท่านหนึ่งที่แกขอใช้นามสมมุติว่าคุณภาคก็แล้วกันนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับแกเมื่อสัก15ปีก่อนนู้น ตอนนั้นแกอายุราวๆสัก40ต้นๆ คุณภาคแกเล่าว่าเหตุการณ์คืนนั้นมันเขย่าขวัญจนแกต้องหันหลังให้กับวงการพนันไปเลยครับ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยแกติดหนึบชนิดที่ว่าถอนตัวไม่ขึ้นเลยล่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคุณภาคเนี่ยแต่เดิมแกเป็นคนโคราชนี่แหละครับ บ้านเกิดแกก็อยู่หมู่บ้านแถวๆนั้นแหละ ชีวิตวัยหนุ่มแกก็เคยเป็นนักลงทุนอนาคตไกล ทำงานอยู่ในกรุงเทพนู่น แต่ด้วยความที่อยากรวยเร็วแกก็ดันไปข้องแวะกับการพนันเข้า จากที่เคยเล่นหุ้นก็เริ่มขยับไปเล่นไพ่ เล่นไฮโล จนถึงขั้นไปบ่อนใต้ดินเลยทีเดียว ไม่นานครับคุณผู้ฟัง ทรัพย์สินที่เคยมีก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆจนถึงขั้นหมดตัวครอบครัวก็พังพินาศ เมียแกก็หอบลูกหนีกลับไปอยู่ที่บ้านนอก แต่ว่าคุณภาคแกก็ยังไม่เข็ดครับ ทุกคืนวันเสาร์เนี่ยแกจะต้องดันด้นกลับโคราช มุ่งหน้าไปบ่อนแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านบ่อนนี้มีเจ๊สมรเป็นเจ้าของ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับบ่อนใต้ดินแบบนั้นมันก็จะมีแสงไฟสลัวสลัวควันบุหรี่คลุ้งๆเสียงคนโหวกเวกโวยวายคุณภาคแกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแกไม่เคยกลัวผีสางนางไม้อะไรหรอกครับความโลภมันบังตาไปหมด คิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องได้เงินคืนต้องเอาไปใช้หนี้แต่ถึงอย่างนั้นแกก็ได้ยินเรื่องเล่าหนาหูเกี่ยวกับเสี่ยกำพล นักพนันรายใหญ่ที่เคยเป็นขาประจำของบ่อนเจ๊สมรมาเมื่อหลายปีก่อน ว่ากันว่าเสี่ยกำพลเนี่ยแกเสียพนันจนหมดตัว แล้วก็ตายคาบ่อนนั่นแหละ แถมก่อนตายก็ยังทะเลาะกับเจ๊สมรอย่างหนักด้วย ชาวบ้านแถวนั้นก็ลือกันให้แซดว่า วิญญาณของเสี่ยกำพลเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในบ่อน คอยจ้องมองพวกนักพนันที่เล่นด้วยความโลภ แล้วจะออกมาทวงคืนอะไรบางอย่าง คุณภาคตอนนั้นแกได้ยินก็หัวเราะเยาะนะครับแกพูดลอยๆด้วยซ้ำว่า ผีที่ไหนจะมาห้ามกูรวยวะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยแกก็ยอมรับนะครับว่าบรรยากาศในบ่อนมันก็วังเวงพิกลอยู่เหมือนกัน ทีนี้เข้าเรื่องเลยนะครับ คืนเกิดเหตุเนี่ยเป็นคืนวันเสาร์ที่ฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกปรอยๆอยู่ทั้งคืนคุณภาคแกก็ไปที่บ่อนนั้นตามเคยในวงมีนักพนันอยู่ประมาณ 7-8 คนได้รวมเจ๊สมรเจ้าของบ่อนด้วย คืนนั้นคุณภาคแกมั่นใจมากพกเงินไปประมาณ10,000ซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ไปยืมเพื่อนมา กะว่ารอบนี้แกจะต้องเอาคืนให้ได้ คุณภาคแกบอกว่าบรรยากาศตอนแรกเนี่ยก็คึกคักดีครับ มีทั้งเสียงหัวเราะ เสียงเชียร์ดังสนั่น แต่ว่าพอเล่นไปได้สักพัก แกก็เริ่มรู้สึกแปลกๆหน่วงๆที่หน้าอก เหมือนมีใครจ้องมองมาจากมุมมืดของบ่อน แกก็พยายามมองไปรอบๆนะครับ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย ตอนนั้นแกเล่นไปได้ประมาณสัก2ชั่วโมงแล้วครับ เงิน10,000ที่พกมาเนี่ยมันก็เริ่มหดหายไปเรื่อยๆ คืนนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าดวงแกกุดจริงๆ เพราะว่าเสียไปเกือบ 8,000 แล้ว คุณภาคแกก็เริ่มหัวร้อนครับ มือไม้มันสั่นไปหมด จึงตัดสินใจทุ่มเงินที่เหลือทั้งหมดลงไป กะว่าวัดดวงกันไปเลย ทันใดนั้นเองครับคุณผู้ฟัง คุณภาคแกก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากมุมมืดของบ่อน เหมือนมีคนกำลังลากอะไรหนักๆช้าๆ ตัวแกเองก็ชะงักนะครับ แล้วก็มองไปทางเจ๊สมรกับคนอื่นๆในวง แต่ว่าดูเหมือนจะไม่มีใครได้ยินเลย ทุกคนยังคงจดจ่ออยู่กับเกมตรงหน้า คุณภาคแกก็เลยพยายามคิดในแง่ดีว่า คงเป็นเสียงหนูวิ่งละมั้ง ก็เลยตะโกนบอกเจ้ามือว่าให้แจกไพ่ต่อ แต่ว่าเสียงคลืดคลืดนั้นมันก็ดังขึ้นอีกแล้วครับ คราวนี้มันใกล้กว่าเดิมอีก พร้อมกับมีเสียงเหมือนคนกำลังหายใจโรยรินตามมาด้วย คุณผู้ฟังครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณภาคแกเล่าว่าใจแกเต้นตึกตักตึกตัก แทบจะหลุดออกมาจากนอกอกเลยล่ะครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาปะทะจมูก เป็นกลิ่นคล้ายๆกับซากศพผสมกับกลิ่นควันธูปเก่าๆ ซึ่งมันชวนอ้วกสุดๆเลยล่ะครับ คุณภาคแกหันขวับไปมองที่มุมมืดนั้น แล้วก็ถึงกับตัวแข็งทื่อเลย เพราะว่าแกเห็นเป็นเงาร่างสูงโปร่งยืนอยู่ตรงนั้น มันเป็นเงาของผู้ชายผอมๆ ใส่เสื้อผ้าขาดๆวิ่นๆ ตอนแรกใบหน้านั้นก็ยังเลือนลางมองไม่ชัด แกก็เลยกระพริบตาถี่ๆ เพราะคิดว่าตาฝาดไปเอง แต่ว่าเงานั้นมันก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนแกเองเห็นใบหน้าชัดเจน เป็นผู้ชายหน้าซีด ดวงตาโบลึก จ้องมองมาที่แกด้วยแววตาที่ทั้งว่างเปล่า แล้วก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คุณภาคพอเห็นแบบนั้นแกก็หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยครับ รู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆ มาเป่ารดที่ต้นคอ แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ แต่ชัดเจนข้างหูว่า พอได้แล้ว อย่าเดินตามรอยเท้ากู เท่านั้นแหละครับ คุณภาคแกร้องลั่นสุดเสียงเลย ลุกพรวดขึ้นจากวงไพ่ด้วยความตกใจสุดขีด ไพ่เพยเงินทองกระจายเกลื่อน คนในวงก็แตกตื่น มองแกเหมือนเห็นคนบ้า คุณภาคแกตะโกนลั่นว่า ผี มีผี แต่ว่าก็ไม่มีใครเห็นอะไรสักคน มีแต่เจ๊สมรที่หน้าซีดลงไปนิดหน่อย แล้วก็มีแววตาแปลกๆ คุณภาคตอนนั้นแกไม่สนใจอะไรแล้วครับ แกวิ่งพรวดออกจากบ่อน ฝ่าสายฝนกลับบ้าน ทั้งเนื้อทั้งตัวนี่สั่นไปหมดเลย พอแกถึงบ้านปุ๊บก็ล็อกประตูหน้าต่างแน่นหนา แล้วก็นั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่ในห้องนอน คืนนั้นเนี่ยแกไม่ได้นอนเลยครับคุณผู้ฟัง เพราะว่ายังได้ยินเสียงคลืดคลืดดังอยู่แถวแถวนอกหน้าต่างบ้าน แล้วก็กลิ่นเหม็นเน่ามันก็ยังไม่จางหายไปไหน แกเลยต้องจุดธูปที่เก็บไว้ในห้องพระ สวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จนกระทั่งใกล้รุ่งนั่นแหละครับ เสียงกับกลิ่นนั้นถึงค่อยๆจางหายไป คุณภาคแกตัดสินใจเด็ดขาดเลยครับ ว่าจะเลิกเล่นการพนัน เพราะแกเชื่อว่าผีที่เห็นนั่นเนี่ยคือเสี่ยกำพลแน่ๆ ที่มาปรากฏตัวเพื่อเตือนสติแก เช้าวันต่อมา คุณภาคแกก็เอาเรื่องที่เจอเนี่ยไปเล่าให้คุณรัตนาเมียของแกฟัง คุณรัตนาได้ฟังแล้วก็ทำหน้าไม่ค่อยดี แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย ตัวเธอเองก็ฝันเห็นผู้ชายหน้าตาซีดๆยืนอยู่หน้าบ้านของเรานี่แหละ เขามองมาที่เธอ ซึ่งดูแล้วเหมือนเขากำลังหิวโหย แล้วก็ร้องไห้แบบไม่มีเสียงด้วยนะ คุณภาคพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ยิ่งขนลุกเลยครับ สองคนผัวเมียก็เลยตัดสินใจไปเล่าเรื่องนี้ให้เจ๊สมรฟัง เจ๊สมรแกก็ถอนหายใจยาว แล้วก็เล่าด้วยสีหน้าเศร้าๆว่า บ่อนของเจ๊มันมีเรื่องแบบนี้มานานแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนที่เสี่ยกำพลแกตายไป เจ๊สมรแกก็เล่าต่อว่าเสี่ยกำพลเนี่ยเคยเป็นนักพนันที่ติดหนี้จนหมดตัว แล้วแกก็โดนทวงหนี้อย่างหนัก คืนที่เสี่ยกำพลตายในบ่อน แกได้สาปแช่งบ่อนนี้เอาไว้ว่า ถ้าใครเข้ามาเล่นด้วยความโลภไม่รู้จักพอ ก็จะต้องเจอชะตากรรมแบบเดียวกับแก แล้วนับตั้งแต่นั้นมาครับ ก็มีนักพนันบางคนที่เจอดี เห็นเงาของเสี่ยกำพลในบ่อน โดยเฉพาะพวกที่กำลังจะเสียจนหมดเนื้อหมดตัว บางทีแกก็จะไปเข้าฝันคนในครอบครัวของนักพนันด้วย คุณภาคพอได้ฟังแล้ว ก็ยิ่งเชื่อสนิทใจเลยครับ เพราะว่ามันตรงกับที่แกเจอมาเป๊ะๆเลย หลังจากวันนั้น คุณภาคแกก็เลิกเล่นการพนันอย่างเด็ดขาดจริงๆครับ หันมาทำไร่ทำนาช่วยเมีย ค่อยๆเก็บเงินใช้หนี้สินที่ตัวเองก่อเอาไว้ ไม่เคยเฉียดเข้าไปเหยียบในบ่อนอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับคุณผู้ฟัง ผ่านไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง คุณภาคแกต้องไปช่วยงานศพเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน งานศพก็จัดกันที่ศาลาวัดประจำหมู่บ้านนั่นแหละครับ คืนนั้นแกจำเป็นต้องนอนค้างที่บ้านเพื่อนคนนั้นด้วย แล้วคุณภาคแกก็เริ่มรู้สึกหน่วงๆที่หน้าอกอีกแล้ว เหมือนมีอะไรมากดทับจนมันหายใจไม่ค่อยจะออก พอถึงตอนประมาณตีสามกว่าๆ แกก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำ ตอนที่เดินผ่านหน้าต่างห้องน้ำ แกก็ถึงกับชะงักงันเลยครับ เพราะแกเห็นเงาร่างสูงโปร่ง ยืนอยู่ใต้ต้นตาลใหญ่ข้างๆวัด ตรงจุดที่เคยเป็นทางเข้าบ่อนพนันเก่านั่นแหละครับ แต่ว่าคราวนี้เงานั้นมันไม่ใช่ของเสี่ยกำพล คุณภาคแกพยายามเพ่งมองให้ชัดๆ แล้วก็ต้องหน้าซีดเป็นกระดาษเลยล่ะครับ เพราะว่าเงานั้นเนี่ยมันมีหน้าตาเหมือนแกเอง แล้วเงานั้นมันก็ยิ้มให้แกด้วยนะครับ แถมพูดด้วยเสียงแหบๆแต่ชัดเจนว่า ถ้ามึงยังไม่เลิก มึงก็จะเป็นแบบกู คุณภาคแกลองลั่นอีกรอบครับ แล้วก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน เนื้อตัวสั่นเทิมจนคนที่ตื่นมาเข้าห้องน้ำเหมือนกันเนี่ยต้องเข้ามาช่วยกันปลอบ หลังจากคืนนั้น คุณภาคก็ตั้งใจเลิกพนันแบบจริงจังยิ่งกว่าเดิมอีกครับ เพราะแกรู้แล้วว่าผีที่เห็นน่ะมันไม่ใช่แค่เสี่ยกำพล แต่มันคือเงาของตัวแกเองในอนาคต ถ้าแกยังขืนจมปักอยู่กับการพนัน ชะตากรรมของแกก็คงไม่ต่างอะไรจากเสี่ยกำพลแน่ๆ คุณภาคแกเลยไปทำบุญใหญ่ที่วัดเลยครับ เอาข้าวสารอาหารแห้ง ผ้าไตรจีวร จตุปัจจัยไปถวายพระ ขอให้ท่านสวดมนต์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเสี่ยกำพล พร้อมกับวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายที่อยู่ในบ่อนของเจ๊สมรด้วย และหลังจากนั้น คุณภาคแกก็ไม่เคยเจอเงาน่ากลัวแบบนั้นอีกเลยนะครับ แต่แกบอกว่าทุกครั้งที่บังเอิญได้ยินเสียงคนสับไพ่ แกจะรู้สึกเหมือนมีสายตาอยู่คู่หนึ่งจ้องมองออกมาจากมุมมืดเสมอ มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าอดีตอันมืดมิดของแก มันไม่เคยจากไปไหนไกลเลย เรื่องราวของคุณภาคกับบ่อนพนันอาถรรพ์นี่ก็ทำให้เราเห็นนะครับคุณผู้ฟัง ว่าความโลภมันน่ากลัวขนาดไหน แล้วมันส่งผลกระทบกับชีวิตเราและคนรอบข้างได้มากแค่ไหน คุณผู้ฟังล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ที่ความโลภเข้าครอบงำจนเกือบจะเสียทุกอย่างไปบ้างไหมครับ หรือเคยได้รับสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ต้องหยุดคิดทบทวนการกระทำของตัวเองหรือเปล่า เรื่องนี้มันสอนให้รู้จริงๆนะครับว่าบางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ผีสางเทวดาที่ไหน แต่มันเป็นความมืดในใจของเรานี่เองแหละครับ ที่พร้อมจะลากเราลงไปสู่หายนะได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนมีเรื่องราวลี้ลับ ประสบการณ์เหนือธรรมชาติ หรือเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปัน ก็ส่งมาให้ผมได้นะครับ จะจากทางอีเมลหรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้ ผมยินดีรับฟังทุกเรื่องราว เพื่อนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังท่านอื่นๆได้ร่วมรับรู้ และก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับ และก่อนจะจากกันในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องคืนเล่าเรื่องผีของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับในคืนต่อๆไป ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี ไม่มีเสียงเคาะประตู หรือเสียงใครเรียกชื่อมาหลอกหลอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้า สวัสดีครับ